เขาสิฆ่ากันสิหยังกันอยู่ซื่อๆ เป็น เออ ครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์ โอ้ย ว่าคำว่าครีเอเตอร์มันก็ว่ายากคือกัน ลืมซ้ำ ว่าสิให้เจ้ามีครีเอเตอร์นี่ไหม ลืม คนเปลี่ยนกันนะ
เอาอะไร เอาอะไรอีกนะ ตะเกียบเหรอ
ครอบ ครอบ ครอบ
ที่ครอบ
แผ่น แผ่น
มันไปงู
พอสักที พอสักที
ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วครับ อีกไม่นานเกินรอ
เขาบอกว่า ประเทศ
ตัวนี้
อ้าว อ้าว
ล็อกตัวนี้
เหลืออีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวจะตายแล้ว
เสียก เสียก
เอาเลยผมอะ
เจ้าของอันนี้ออกมาให้เรามันก็บ่เกี่ยงแล้วนั่นน่ะ พอ พอ ใส่ชูบัดนี้ หัน ธรรมดา ไปอีก เอาได้
อันนี้เฮาก็สิไล่แตนนะครับ แตนจับอยู่ดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าของโบสถ์นะครับผม แตนหลายขนาดครับผม